ที่อิตาลีได้วิจัยค้นพบว่า COVID-19 วนเวียนในประเทศตั้งแต่ สิบเก้า กันยาก่อนการระบาดในประเทศจีน ซึ่งผลการศึกษาจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ไอ เอ็น ที ในนครมิลานของอิตาลี ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน ระบุว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อให้เกิดโรค COVID-19 นั้นอาจจะวนเวียนอยู่ในอิตาลีตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งก็นับเป็นเวลา สาม เดือนก่อนที่เชื้อไวรัสจะถูกค้นพบในจีนในครั้งแรก และหากข้อมูลดังกล่าวเป็นจริงนั่นก็หมายความว่าเชื้อไวรัสอาจจะปรากฏในอิตาลีนาน สาม เดือนก่อนที่จีนจะรายงานการพบเชื้อไวรัสครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า และนาน ห้า เดือนก่อนอิตาลีได้ตรวจพบผู้ป่วยรายแรกอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ งานวิจัยของสถาบันระบุว่า สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของอาสาสมัครสุขภาพแข็งแรงจำนวน เก้าร้อยห้าสิบเก้า คนเข้าร่วมการทดลองตรวจคัดกรองมะเร็งปอดระหว่างเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า ถึงมีนาคม สองพันยี่สิบ มีแอนติบอดีโรค COVID-19 ตั้งแต่ก่อนเดือนกุมภาพันธ์ จิโอวานี อโพโลน ผู้เขียนร่วมของงานวิจัยในครั้งนี้กล่าวว่ามีผู้ป่วยจากการศึกษาดังกล่าวข้างต้นป่วยตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมปีก่อนจำนวน สี่ ราย ซึ่งหมายความว่ากลุ่มคนเหล่านี้ติดเชื้อตั้งแต่เดือนกันยายนมาแล้ว ทั้งก่อนหน้านี้แคว้นลอมบาร์ดีทางตอนเหนือของนครมิลานเป็นเมืองเอกและเป็นสถานที่ที่เกิดการระบาดใหญ่แห่งแรกเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ได้รายงานพบผู้ป่วยไข้หวัดรุนแรง แล้วก็มีปอดอักเสบมากผิดปกติในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันสิบเก้า บ่งชี้ว่าโรค COVID-19 อาจวนเวียนอยู่ในอิตาลีนานกว่าที่เคยคาดการไว้